สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เล่นเกมป่าวันนี้เราก็อยู่ในเกม คุณยายแกนี่ภาคหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมา
Okay.
<coughs> ขออภัยครับ ผมก็จะมาหนีทางท่อระบายน้ำนะครับ วันนี้หนีออกทางรถทางประตูแบบบ่อยเกินไงก็เลยแบบวันนี้จะมาหนีออกทางท่อระบายน้ำนะครับ ดูซิว่า ผมจะ อุ๊ย โอ้โห ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดทางท่อระบายน้ำได้หรือเปล่านะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะก็ เอ้ย อ้าว คุณยายไม่มาล่ะ โอ้โห คุณยายมองผมไม่เห็นนะครับเนี่ย ดูทรงแล้ว อุ๊ย เรียบร้อย โอ้โห ตันทางอีก โอ้ย ดูซิว่าผมจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะครับยังไงทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดไลค์กดแชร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 ์โอ้โหแม่งลิ้นพันกันหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ยังไม่ดีหวัดด้วยนะครับ ประเด็นเนี่ย <laughs> ยังไงทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมอ๋อโอเค ผมก็ไปเอาค้อนก่อนนะครับ เพื่อไปงัดไม้ งัดทางงัดทางงัดทางงัดครับ <laughs> โอเค ช้าจริงๆ โอเค ได้มาละ รอให้ยายเข้ามาห้องนี้นะครับ โอเค ยายมาละ เราก็จะโดดลงไปเลยนะครับ ซึ่งผมจะมา งานเอาไอ้นี่นะครับ นี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นไอเทมอะไร มันคือไอเทมไปเปิดประตูห้องหลังคา เพื่อไปเอากุญแจนะครับ ผมจะล่อให้ยายมาทางนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยมันคือเทคนิคลับหรือเปล่าเนี่ยหวานเจี๊ยบ โอเค เราก็จะขึ้นไปห้องหลังคาเลยนะครับผม <coughs> เปิดเรียบร้อยอุ้ยผมก็จะล่อยายมาตรงนี้นะครับ นี่เราก็จะพาไปเลย และยายก็จะไม่เห็นเราและเราก็จะเอาปืนไปยิง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ยายจงตายด้วยมือของผมซะ อุ๊ย นึกว่าจะไม่มา โอเคเราก็จะไปยิง ไม่ใช่ยิงแมงมุมนะฮะ ยิงปุ่มอะไรนี่สักอย่างเนี่ยที่มันจะขังแมงมุมไม่ให้มา ทำร้ายเราได้นะครับไม่งั้นเราก็คงจะได้เริ่มใหม่ แล้วเราก็จะได้เอา กุญแจแบบสบายใจอะไรเงี้ยหวานเจี๊ยบ โอเคผมก็จะเอากุญแจไป เลยนะครับ อุ๊ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ปรับตั้งค่านิดหน่อยนะครับ โอเค รอให้คุณยายมาเหมือนเดิมครับ โอ้ นี่ เราก็จะ เอาไปไว้ตรงนี้ และเราก็จะเอาไอ้ ตัวนี้ไป ไว้ตรงนี้เหมือนกัน อุ๊ย โอเค แล้วเราก็จะโยนลงไปในนี้เลยนะครับนี่มันสามารถโยนได้นะครับ แล้วมันก็จะไปโผล่ท่อที่ท่อระบายน้ำนะครับ ซึ่งเราจะไม่จำเป็นต้องถือแบบทีละอันทีละอันไปเลยนะครับมันจะง่ายครับ ถ้าทำแบบนี้ คุณยายอยู่ไหนวะ ปุ๊บ โอ้ยายมาแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยกับดัก ไม่ได้แดกผมหรอก เราก็จะเอาคัมภีร์นะครับ โอ้โหยายใจเย็น คุณยายแกรนนี่เอ้ยเดี๋ยวผมจะเอารีโมทไปเปิด เอาสเปรย์ไปสีใส่ยายแกรนนี่เลยดีกว่าแล้ว คุณยายแบบชอบไล่เรา เราก็ต้องแบบ มีอะไรป้องกันตัวนะครับไม่ใช่โต พี่โตหรือเปล่านี่ใจเกเรนี่ไง เรียบร้อย แถมให้อีก โอเคเราก็จะ ขึ้นไปเอากุญแจนะครับ เพื่อไปเปิดห้องใต้ดินของเรานะครับ เราก็จะฉีดใส่คุณยายอีกครั้งหนึ่งนี่ จ๊ะเอ๋ <laughs> โอเค คุณยายก็จะไขกุญแจมาให้เรานะครับ เราก็จะเอาไปไขห้องนั่นเลยนะครับ ไม่ใช่ห้องเลย กุญแจไปสู่ท่อระบายน้ำของเรานะฮะ นี่ทางหนี ทางหนีของเราไง โดดลงไปเลย ไอ้บ้าเอ๋ย โอเค นี่ไง สิ่งแรกที่ลงมาในห้องนี้ก็คือระวังตุยนะครับ เพราะว่ามันมีแมงมุมยักษ์ <laughs> นี่ครับ กุญแจกับไขควงก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาไปไขเลยนะครับ ตอนนี้เป็นหวัดนะครับ ถ้าพากย์แบบไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค เปิดไปเลย เพื่อไม่ทำการเสียเวลานะครับ ทีนี้เราก็จะมาเปิดเอาไอ้นี่นะครับ เพื่อไปเปิดเอาไอเทมที่เราจะออกจากที่นี่นั่นแหละ เพื่อไปเอาไม้มางัดนะครับ โอเค เราก็จะเอากุญแจนี้ไปไขเอาเลยนะครับ ตอนนี้คุณยายน่าจะอยู่แบบข้างบนนะครับ น่าจะไม่อยู่ข้างล่าง โอเค คุณยายมาแล้ว โอ้โห นึกว่าจะไม่เห็น ไอ้บ้าเอ้ย เราก็จะเอาไม้อันนี้ไปเปิดประตูหนีเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็จะออกจากบ้านคุณยายแกนี่ แล้วก็ไปแจ้งตำรวจนะครับ ให้มาจับคุณยาย เพราะคุณยายจับคนมาทรมานมากิน เฮ้ย เดี๋ยวผมจะรอให้แมงมุมยักษ์มาไล่ผมก่อนนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการ บ้าเอ๋ย โอเค เราก็จะออกจากที่นี่เลยนะครับ ปึ๊บ เปิด ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ สบาย ชิวๆ เฮ้ย จบสักที งง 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 งงแดก รอดได้ไงวะ ก็คนมันตึงอะครับ เอ้ย หวานเจี๊ยบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม